สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The KOP Camper อีกครั้งนะครับ ใน EP นี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอเชียงดาวนะครับ ไปดูกันว่าอำเภอเชียงดาวมีเมืองอะไรสวยๆนะครับ ซึ่งเมืองนี้นะครับ ชื่อว่าเมืองคองนะครับผม ในช่วงเช้าจะมีทะเลหมอกสวยๆให้ได้ชมนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีนะครับผม เป็นเสน่ห์ของที่นี่เลยนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ทะเลหมอกยามเช้า ซึ่งท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับ จะหลงรักและชอบบรรยากาศของเมืองคองนะครับผม ที่นี่ธรรมชาติวิว บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ลองมาสักครั้งนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะครับผม โดยไปที่อำเภอเชียงดาวนะครับ ระยะทางจากบ้านขุนช่างเคี่ยนเนี่ยไปที่อำเภอเชียงดาวที่บ้านเมืองคองนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผม เราก็ไปตาม GPS นั่นเลยนะครับ พิมพ์ไปว่าเมืองคองนะครับผม แล้วก็เราก็เดินทางไปตามนั้นเลยครับ เส้นทางก็ขับไปได้เรื่อยๆนะครับผมวิวสองข้างทางก็สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นวิวของ จังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับ ช่วงฤดูหนาวนี่นะครับเนี่ยต้นไม้เขียวมีวิวภูเขาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผมที่เห็นนี่ก็เป็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับผมที่เห็นข้างหน้านะครับ สวยงามนะครับผมในยามเย็นแบบนี้ เราขับไปตามถนนหมายเลข 107 นะครับ สักพักหนึ่งมาถึง 3 แยกนะครับจะมีป้ายเขียนว่าไปที่ถ้ำเชียงดาวนะครับ หรือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะมาที่เส้นนี้นะครับผมก็จะเป็นต้นยางนะครับ ที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับ บรรยากาศตอนช่วงเย็นนี่ก็ดีมากนะครับ ตอนนี้รถไม่ค่อยเยอะมาก ปกติถ้ามาช่วง กลางวันนะครับบ่ายๆเนี่ยคนจะถ่ายรูปตรงบริเวณนี้เยอะมากนะครับผม ก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ ระวังนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเนี่ยจะถ่ายรูปตรงบริเวณนี้เยอะนะครับ แต่ช่วงที่ผมมาเนี่ยคือเป็นช่วงเย็นแล้ว ก็ไม่มีคนแล้วนะครับ ตอนนี้เราขับไปได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เข้าไปในทางเส้นทางนี้นะครับ จะมีป้ายบอกทางนะครับ ก็จะผ่านถ้ำเชียงดาวนะครับผมแล้วก็ขับ ไปเรื่อยๆครับ จะมีป้ายบอกไปที่เมืองคองนะครับ
ถ้าตรงไปต้องไปบ้านเมืองคองนะครับ ครับปล่อง ไหนดีนะถ้าตรงไป ตาม GPS นี่บอกให้ตรงไปนะ ก็คือไปทางนู้นนะครับ ตรงไปทางนู้นนะครับน่ะ โอเคครับไป บ้านเมืองคอง
ตอนนี้เวลาก็เย็นมากแล้วนะครับผมก็ต้องรีบขับไปให้ถึงเมืองคองนะครับ แต่วิวระหว่างทางสองข้างทางเนี่ย สวยงามมากนะครับ เห็นวิวภูเขา เห็นธรรมชาติสีเขียว ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับผมแต่ว่าวิวก็สวยงามมากครับ และรถที่วิ่งสัญจรไปมาก็น้อยด้วยนะครับ ช่วงเวลาเย็นแบบนี้ขับเพลินกันเลยครับ ขับขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับ ก็บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับ นี่ก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะเป็นทางลาดชัน วันที่ผมไปเนี่ยมีผมขับ ไปคันเดียวเลยนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ มาทาง มืดมากนะครับ ไม่มีไฟข้างทางเลยนะครับ เส้นนี้มีเพียงแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ส่องนำทางไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ตรงสะพานแม่น้ำคอง นะครับ ก็มาค้างที่นี่1คืนครับผม ตอนแรกว่าจะไปดอยอ่างขางนะครับ แต่ว่าไกลมากเลย มันมืดซะก่อนครับ ก็เลยต้องแวะมาที่ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ตอนนี้นอนคืนนี้ที่นี่นะครับ ที่เมืองคอง บรรยากาศดีมากๆเลยครับ วันนี้ไปดูทะเลหมอกกันนะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวเอาเก็บภาพ สวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เมืองคองนะครับ เช้านี้ เราจะไปชมทะเลหมอกกันนะครับผม ตอนนี้ผมพักอยู่ที่ลานกางเต็นท์เอกชนนะครับริมฝาย camping นะครับผม ริมฝายเมืองคอง camping นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เขาจะพาไปชมทะเลหมอกนะครับ อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆเนี่ยครับ ขับ รถไปประมาณ 7-8 กิโลนะครับผม เดี๋ยวจะเอาภาพ มุมสูงนะครับสวยๆนะครับบรรยากาศ นะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันครับ
เส้นทางที่ไปนะครับผมก็เป็นทางดินลูกรังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีเทคอนกรีตบ้างนะครับ แล้วสลับกับทางลูกรังนะครับผม ทางก็ไม่ถือว่า แย่อะไรมากมายครับ ขับรถ มอเตอร์ไซค์ไปได้นะครับ ทางก็ไม่ชันมาก คือเป็นทางสัญจรของชาวบ้านละแวกนี้นะครับผม แล้วก็สองข้างทางก็เป็นป่า แล้วก็มี หมอกยามเช้าอย่างนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณ เขาเด่นทีวีนะครับผม ตอนนี้กำลังชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับผม กับทะเลหมอกที่สวยงาม มองไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
นี่เราก็ขึ้นมาดูทะเลหมอก ที่เป็นยอดเขา เด่นทีวีนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับผม ตอนนี้เวลา น่าจะ8 โมงนะครับ ทะเลหมอกก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ย วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นไปตอนประมาณ7 โมง โดยประมาณนะครับ ตอนแรกที่ผมมาเนี่ยคนเต็มมากเลยครับ คือมาจากบริเวณใกล้เคียงนะครับเขาขึ้นมาชมวิวทะเลหมอกกัน แต่ตอนนี้ก็กลับไปกันหมดแล้ว เหลือผมอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็มีรถของชาวบ้านขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เวลาสัญจรก็ต้องคอยบีบแตรนะครับเพราะว่ารถสวนนะครับเผื่อเขาจะ ไม่รู้ว่าขับมานะครับ นี่เป็นบรรยากาศบริเวณด้านบนที่จุดชมวิวนะครับ ถือว่าวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว มองไปข้างล่างสวยมากเลยครับ ตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ ที่เห็นเป็นยอดเขานะ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับนะ ที่ผมขับผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ ตอนกลางคืน เดี๋ยวเราไปถ่ายวิวสวยๆที่เมืองคองอีกทีหนึ่งครับ เอาภาพมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่า ขอเก็บบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบเต็มๆที่เมืองคองนะครับ กับวิวทะเลหมอกสวยๆแบบนี้มองเห็นดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมามากๆเลยครับผม แล้วคุณจะรักเมืองนี้มากๆเช่นกันนะครับ
อันนี้เป็นทางลงจาก เขาเด่นทีวีนะครับผม เราจะกลับไปที่ ริมสาย camping เมืองคองนะครับผม กลับไปที่ที่เราพักนะครับ ระยะทางจากจุดนี้เนี่ย 8.2 กิโลนะครับผม เป็นทางออฟโรดนะครับ คือรถยนต์ ธรรมดามันขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องมารถกระบะโฟร์วินนะครับผม หรือไม่กระบะขับ2นะครับ แต่แนะนำว่าเป็น กระบะโฟร์วินแล้วก็รถวิบากขึ้นได้นะครับ ทางลาดชันนะครับผม ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่นะครับ เป็นทางลงทางขึ้นนะครับผม ทางจะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแบบทางออฟโรดนะครับ ทางนี้ที่ขึ้นไปจุดชมวิวที่ เขาเด่นทีวีนะครับผม ที่ผม ลงมาเมื่อกี้นะครับ จุดนี้นะครับ ทางเป็นแบบนี้นะครับ เป็นร่องลึกอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามาหน้าฝนนี่ลำบากเลยครับ ตอนนี้ช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ย ดินแห้งแล้วนะครับ แต่ว่ารถยนต์ ขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรถกระบะเท่านั้นนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ครับ ทางลาดชันอยู่พอสมควรครับ
ทางลงบางช่วงนะครับ ก็เป็นเทคอนกรีตแบบนี้นะพอหลังจากผมขับตรงเลยตรงจุดชมวิวมาแล้วทางลงมาเนี่ย ตรงบริเวณจุดนี้จะเป็นทางเทคอนกรีตนะครับผมซึ่งเป็นทางลาดชันนะครับ ผมว่าเขาทำไว้เพื่อให้รถวิ่งขึ้นวิ่งลงสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็เห็นวิวข้างทางสวยงามมากเลยครับ
ตรงบริเวณนี้เป็นทางขึ้นทางลงครับ ก็มีทะเลหมอกมองเห็นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แต่จะจุดตรงนี้จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ก็เห็นทะเลหมอกทั่วอยู่ครับ ที่สำคัญเห็นดอยหลวงเชียงดาวเลยครับเนี่ยตรงนี้ สวยๆเลยนะครับ สวยงามเลยครับ หมอกฟูๆนะครับสวยๆนี่ครับบรรยากาศตรงนี้เป็นทางถนน ทางลงนะครับ ทางขึ้น เขาจากลูกนู้นมา แล้วก็ลงมาแล้วก็มาขึ้นเขาลูกนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ไปจุดชมวิวเมื่อกี้นี่ครับที่ผมไปมานะครับเนี่ย สวยเลยครับ วิวสวยมากครับบริเวณนี้ ตรงนี้เนี่ย ที่ลงทางลงมานะครับแล้วผมเลยแวะขึ้นมานะครับนี่นะครับ ผมขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มาจอดตรงนี้นะครับผม เห็นวิวหมอก แบบฟุ้งๆเลยนะครับเนี่ย สวยมากเลยครับ เป็นบริเวณมีที่ทั้งทะเลหมอกแล้วก็มีทั้งหมอกฟุ้งๆนะครับผม แล้วก็มีทุ่ง เป็นดอกไม้แบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับเนี่ย แต่สวยมากเลยครับ มองไปก็จะเป็นบริเวณนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นทางที่จะกลับไปที่ ริมฝาย camping เมืองคองนะครับ ดูทางนะครับผม ที่เห็นนี่เป็นทางลงมานะครับ แล้วก็มีร่องลึกนะครับผม ยาวไปนู่นเลยครับ ทางค่อนข้างเป็น ทางออฟโรดนะครับ เป็นทางที่ชาวบ้านสัญจรไปมานะครับ พี่เจิดเราสมบุกสมบันมาก สงสารแกเลยครับ มาแต่ละที่ลำบากลำบากทั้งนั้นเลย แต่แกบอกแกชอบครับ โอเคครับ
ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นสะพานข้าม ลำน้ำคลองนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ตรงที่ด้านล่างของสะพานนะครับผม จะไปดูริมวิวแม่น้ำนี่นะครับ
โอ้น่าบินโดรนนะ สวยงามมากเลยครับ วิวสวยมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำคลองนะครับผม ไหลไปตรงที่จุดที่เรากางเต็นท์นะครับ สวยมากครับ
ผมก็ได้ขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ กำลังกลับไปที่พักนะครับ บริเวณหมู่บ้านในเมืองคองตรงนี้นะครับ ก็จะมี ประชากรในพื้นที่ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ บริเวณนี้นะครับผมมีซอยเล็กใหญ่นะครับ แยกเป็นซอย สามารถทะลุถึงกันได้หมดนะครับ แต่ละซอย ชาวบ้านก็ ดูเป็นกันเองนะครับผม เมืองคองนะครับเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมซึ่งอยู่ใกล้ๆกับดอยหลวงเชียงดาวนะครับ เป็นเมืองในกลางหุบเขานะครับผมเป็นเมืองลับนะครับ ผู้คนที่นี่ก็น่ารักนะครับ บรรยากาศรอบๆเมืองก็เป็นธรรมชาตินะครับ มีสายหมอก มีสายน้ำสายน้ำก็ลำน้ำคลองนี่ก็ไหลทั่วเมืองนะครับผม เป็นเสน่ห์ของที่นี่นะครับ เมืองที่เงียบสงบ ชุมชนกลางหุบเขา เมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ